ใจขังเจ้า เมื่อหัวใจต้องแลกกับมนต์อวิชชา โอ้ย ใครชอบสายพีเรียดดราม่าหนักๆ ผสมไสยเวทจัดจ้าน ต้องเรื่องนี้เลย ใจขังเจ้า ละครพีเรียดฟอร์มแรงจากช่อง 3 ที่หยิบเอาคำสาปรักกับเวทมนต์ดำมาปรุงจนกลมกล่อม แล้วเสิร์ฟใส่หัวใจคนดูแบบไม่ให้ตั้งตัวเลยจ้า พันแสง นักรบผู้ผูกใจไว้กับแค้นและมนต์ พระเอกของเราพันแสงณเดชน์คูกิมิยะ เป็นชายหนุ่มเลือดเดือดที่เติบโตมาในเงาของความแค้น หลังครอบครัวถูกแถนสีนิน จอมเวทสายมืดฆ่าล้างบาง เขาเลยตัดสินใจเรียนวิชาอวิชชาเพื่อเอาคืน แต่เงื่อนไขของวิชานี้มันโหดมาก ไม่ใครใช้ต้องไม่มีความรักเด็ดขาด เพราะถ้าหัวใจไหว มนต์จะย้อนกลับมาทำลายตัวเอง แล้วชวาลาก็เดินเข้ามา เรื่องราวเริ่มซับซ้อนเมื่อชวาลา น้องสาวของหมื่นวรชัยศัตรูของพันแสง ถูกจับแต่งงานกับพันแสง เพื่อใช้พลังรักล้างคำสาป แต่คนมันต้องอยู่บ้านด้วยกัน ใกล้กันทุกวัน ก็หนีใจตัวเองไม่พ้นนะแก จากความแค้นกลายเป็นความรัก แต่พอรักก็ผิดกฎของอวิชชาอีก โอ้โอ พันแสงจะเลือกอะไร จะรักก็ไม่ได้ จะหยุดแค้นก็ไม่ยอม ศัตรูก็โผล่มาเป็นพรวน ไหนจะการเมืองในวัง ไหนจะขุนนางทรยศ ไหนจะคาถาผีร้ายบุกเมือง ทุกอย่างโถมใส่พระเอกเราจนต้องถามว่า จะเลือกหัวใจหรือพลังมืดดีวะเนี่ย จุดพีคแรง รักต้องห้ามที่ขยี้หัวใจยิ่งกว่าลูกทุ่งหมอลำไสยเวทระดับหักกระดูกอาคม แฉงกันสดๆกลางตลาด CG ไฟลุก อาคมพุ่งกระแทกใจไม่แพ้ฉากบู๊ ละครดีดูแล้วติด สายแฟนคลับพรีเรียด แฟนณเดชน์พาย หรือคนที่ชอบละคร feel เข้มๆ ไม่ควรพลาดเลยแม้แต่ตอนเดียว เพราะใจขังเจ้าคือของจริง ทั้งรัก ทั้งร้าย ทั้งใส ทั้งซึ้ง ครบรสแบบแกงมัสมั่น ออกอากาศทุกพุธพฤหัสเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายนนี้ ใครพลาดดูย้อนหลังได้ในแอป 3 Plus นะคะ ฝากติดตามเหลาไปเรื่อยทุกช่องทาง Facebook YouTube เราจะเหลาให้เธอฟังทุกดราม่าทุกซีรีส์ทุกข่าวบันเทิง ทุกเหตุบ้านการเมือง แบบเข้าใจง่ายสไตล์บ้านๆ เพราะบางเรื่องมันต้องเล่า เหลาไปเรื่อย